หากเราทำความดีไม่มีใครเห็น อย่าน้อยใจจ้า เพราะเทวดาผีสางนางฟ้าเห็นจ้า แล้วสักวันหนึ่งสิ่งดีๆก็จะย้อนกลับมาหาเราเองนะคะ
สวัสดีตอนเช้าพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์ ตอนนี้ 11 โมงเช้า ท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกมื้อนี้ฝนตก <coughs> ดอกไม้เป็นหมากแล้วได้บาดนี้ หมากเต็มเลย ดอกมันโลนแล้วก็สิเป็นหมาก ปีหน้าก็เกิดใหม่หลายกว่าเก่า <laughs> โอ้ปีนี้แปลกเด้ ปีนี้เพิ่นบ่ตัดเด้ สงสัยงบตัดต้นไม้บ่มีอะวะ <laughs> ปกตินี่เตียนเหมือนเด้ แต่ว่าบ่ตัดก็ดีเด้ มันได้เบิ่งความงามธรรมชาติ อันนี้คือกันกับดอกอันนั้นบ่บ้านเฮาน่ะกินได้เด้พี่น้องมันเป็นชา ดอกอิหยังก็ ไม่รู้โรยน่ะนะ มันเป็นชาเด้พี่น้อง กินได้ ลินเคยเอามากินอยู่ เต็มเลย เป็นยา สมุนไพรทั้งนั้นแหละพี่น้องเอ้ย แถวนี้ แต่บ่กินดอกเด้อ แถวนี้หมาขี้หมาเงี้ย <laughs> หมาย่างหลายเด้อ ทางย่างคนเนาะ อันนี้เป็นทางย่างคนเด้ มันบ่แม่นทางรถเด้ เฉพาะคนและจักรยานเท่านั้น เนี่ย ถนนใหญ่จะค่อยมีรถแล่น อันนี้คนย่าง ฟ้าก็มืดครึ้มมามื้อนี้อากาศครึ้มๆ แต่บ่หนาวเด้พี่น้อง อากาศดีเย็นสบาย หนาว ลมวอยวอยลมฝนสิตก กำลังย่างไปเฮ็ดงานวันอาทิตย์บ่มีดอกบ่ค่อยบ่หลายดอกจองสองคนหนึ่ง มื้อนี้ อ๋อมันหลายคักเมื่อวานนี่อู้ยเมื่อยแอดแลดเลยเมื่อวานนี่ อู้เมื่อยคักเมื่อยเนี่ยเพราะว่ามีตั้งแต่แบบหนักๆมาเลย <laughs> โอ้ยเฮ็ดงานมันก็เมื่อยแหล้วนะพี่น้อง ถ้าบ่อยากเมื่อยก็อย่าเฮ็ดงานส่ำนั้นล่ะอยู่ไสก็เมื่อยคือเก่าหั้นล่ะถ้าสิจ่มว่าเมื่อยมันก็เมื่อยหั้นล่ะ แต่กินข้าวซื่อๆก็ยังเมื่อย <laughs> เฮ็ดหยังก็เบื่อยเบิด คนเราอะ นั่งอยู่ซื่อๆก็ยังเมื่อยเนาะ เฮ็ดงานมันได้รีแลกซ์เดะ มันได้เงิน มันได้ม่วนได้ออกกำลังกาย มีงานเฮ็ดดีกว่าบ่มีงานเฮ็ด เบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง ย่างไปเฮ็ดงานซุมื้อซุเว็นจั่งซี้ล่ะ หิมะบ่มีแล้ว แบบปกติแล้วลิสิปั่นจักรยานเดะ แต่บ่อยากปั่นแหม ตกมาปีนี้ขี้คร้าน ขี้คร้านปั่นจักรยาน เว้าอีหลี มักย่าง หือเฒ่าแล้วบุ <laughs> เฒ่าแล้วก็เลยว่า ถ้าบ่ย่างหลายมันสิเกร็งอะนะ กล้ามเนื้ออิหยังต่างๆ ออกกำลังกายบ้างมันก็บ่เป็นหยัง อากาศดีๆ มันบ่ได้ร้อนคือบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮานี่ถ้าย่าง 2 กิโลนี่ โอ้ย แอดแลดเลย เพราะว่าแดดมันร้อน อยู่นี่ 2 กิโลมันคือชิลๆ อะ ฝรั่งอะเขาเจ้ามักย่าง ดึกดื่นเที่ยงคืนปานใดก็เอาหมาออกมาขี้มาเยี่ยวเด้ฝรั่ง <laughs> คนฮักหมาเนาะ คนรักสัตว์ เงียบดี เงียบสงบดีอำเภอนี่ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็บ้านนอกหั้นล่ะ บ้านนอก บ้านนอก แต่ม่วนเด้อ บ่มักความวุ่นวายแหม แต่ถ้าผู้ใดมักความวุ่นวาย มักเที่ยวมักหยังพู้นล่ะ ก็ไปอยู่ในเมืองพู้นล่ะ ไผมักเงียบมักสงบก็มาอยู่แถบต่างจังหวัด แถบเขตชายแดน สงบดีคัก ถามว่าประหยัด มันก็บ่ประหยัดปานใดดอก ค่าใช้จ่ายมันก็ส่ำกัน แต่มันหาดีกว่าอยู่ ดีกว่าหลายอยู่ เพราะบางเทื่อบางหม่องบางที่ เขาเจ้าก็บ่ได้เสียเงินจ่ายค่าจอดรถจอดลาเนาะ ถ้าเข้าไปอยู่ในเมืองนี่ จิกหลิกจอกหลอกก็จ่ายค่าจอดรถเบิดเด้พี่น้อง โอ้ย ถ้าผู้ใดมีรถนี่บ่ทนแต่สิจ่ายค่าจอดรถเด้ จักค่าหยังแหน่แล้ว ค่าทางด่วน ค่าโน่นค่านี่ โอ้ย หลายโพด เอาเบิ่งเด้อ มื้อนี้กวางน้อยสิออกมาบ่ อากาศมันครึ้ม มันสิบ่ออกมาตัวใดดอก เขาก็สินอนหม่องอุ่นๆ แล้วเนาะ แต่บ่ดอก บางเทื่อก็ออกมา แต่ก่อนเนาะ ถ้าตอนที่เขาบ่ทันได้ตัดป่านี่ โอ้ย ย่างชนกวางซุมื้อ อากาศร้อนอากาศหนาวก็เจอกวางหลาย กวางหลายอีหลี กวางน้อย ตาฮักคือหยังนี่ มื้อนี้บ่ออกมา มิดซีรีอยู่ ป่าเห็ดทั้งนั้นล่ะพี่น้อง แต่ปีนี้บ่เก็บเห็ดดอกหลายโพด ถ้าสิกินเห็ดนะ เห็ดนะบ่อึดบ่อยากเด้อเมืองนอร์เวย์เนี่ย แถบสแกนดิเนเวียน่ะถ้าฝนตกยิ่งอยู่ต่างจังหวัดจั่งซี้นะ โอ้ย ตามสองขอบข้างจั่งซี้นะ รถกินเอาดอกเห็ดนะ เพราะว่าแต่อยากกิน เห็ดเผิ้งแหน่ เห็ดอัน คันตะหลอกคันตะเล่นแหน่ โอ้ย หลาย แต่ว่า Rin บ่ค่อยเก็บดอก ขี้คร้านกิน กินผู้เดียว ขี้คร้านเฮ็ด ขี้คร้านกิน แต่ก่อนกินอยู่ เดี๋ยวนี้บ่กินดอก ซื่อๆอยู่ อากาศดีสดชื่นบ่พี่น้อง ร่มรื่นเนาะ โดนๆเดี๋ยวสิมีคนย่างออกมา <laughs> ไอ้ <laughs> ตามธรรมเนียมพี่น้อง ตามธรรมเนียม เจอฝรั่งก็ไห้แหน่จักหน่อย <laughs> ถ้าบ่ไห้เขาก็สิว่าหยิ่ง ซี้นะ <coughs> คือบ้านเฮานั่นแหล้วเนาะ แต่ว่าบ้านนี้รู้จักกันบ่จักกันก็ไห้ ไห้ <laughs> ถ้าทักทายเขาเจ้า เขาเจ้าก็สิแนมเห็น เขาเจ้าก็สิว่าเป็นคนน่ารัก เป็นคนน่ะ แถวนี้เพิ่นเอิ้นสนินบ่ เพราะว่า Rin ย่างซุมื้อ ไผๆก็รู้จัก Rin เนาะ ย่างมานี่ โอ้ย ตั้งแต่เปิดร้านอยู่ไอ้โรงแรมเนาะ 5 ปีสิเข้า 6 ปีแล้ว ย่างอยู่แถบนี้ คนรู้จักหมดล่ะ บ่มีไผบ่รู้จัก Rin จักเทื่อดอก <laughs> แต่ว่า Rin บ่รู้จักไผดอกเด้อ แต่ว่าฝรั่งน่ะเขาเจ้าสอดแทรก เขาเจ้าย่างไปเขาเจ้าก็เว้ากัน แต่ยิ่งเปิดร้านอยู่ในโรงแรมนะ เขาเจ้าแฮ่งเว้ากันแฮ่งซ่ากัน เป็นหมู่กันหมดล่ะ แต่ว่ามันก็ดีอยู่ มันปลอดภัยสำหรับเฮา ยามเฮาเกิดเรื่องเกิดราว หรือว่าอิหยังต่างๆ นี่ เขาเจ้าก็รู้สึก รู้จัก ซักประวัติได้จั่งซี้นะ เปิดร้านนวดอยู่ในโรงแรมนี่ มันดี มันมีความปลอดภัยเด้พี่น้อง มันบ่มีไผมากล้าละลาน พวกที่ต้องการเฮ็ดอย่างว่าหรือว่าหยัง เขาเจ้าก็บ่ได้มาก้าวก่ายเด้ เขาเจ้าบ่กล้า เพราะว่าให้เกียรติสถานที่เนาะ เพราะว่าในโรงแรมมันจั่งใดมันก็บ่มีอยู่แล้วนะ มันปลอดภัยดี ปลอดภัยสำหรับเฮา แต่ว่า Rin บ่ได้บอกว่ารังเกียจผู้เฮ็ดเด้อ ผู้ใดมีหน้าที่เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดไป ตามความของไผของมันน่ะเนาะ Rin ก็ใช้แรงงานของ Rin เฮ็ดไปจั่งซี้นะ งานไผงานมันน่ะพี่น้อง หน้าที่ไผหน้าที่มัน อย่าไปเว้าไปว่ากันเนาะ ของแบบนี้ ทุกคนก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินของไผของมัน ทางเดินของใครของมัน เอาพี่น้อง ส่ำนี่ล่ะ สิเข้าโรงแรมแล้วเด้นี่ เดี๋ยวพ้อๆ กันใหม่เนาะ ค่อยเว้ากันใหม่ คลิปนี้ส่ำนี่ล่ะจ้า สวัสดีจ้า